แล้วครับ ซ้ำนะฮะ กัดแล้วครับกัดไกลเลย ซ้ำนะฮะ กัดอีกแล้วนะครับ
One, two, three, come on!
กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ น่าเชื่อของแค่นี้จะมีปลานะครับเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่อยู่ด้วย กัดเหมือนไม่โดนนะครับเมื่อกี้เนี่ย มีไซส์แน่ๆครับตัวนี้ ตอนแรกไม่ได้กะตีนะครับ จอดรถลองขว้างสักไม้หนึ่งได้ตัว ไม่ได้กดถ่าย รอบนี้ก็เลยตั้งใจตีเลยนะครับมีตัวจริงๆด้วย แต่กัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้ไซส์สวยเลยล่ะ ใครก็คิดว่าไม่มีตัวนะครับในนี้ไม่มีใครจอดตีสักคน รวมถึงผมด้วย แล้วครับ แล้วครับ เรียบร้อย มีแต่คนมองข้ามนะครับตรงนี้ ไม่มีใครจอดตี ผมก็เลยจอดปลาชุมมาก โอ้โหใกล้ๆกันผมได้2ตัวแล้วครับ แต่ตัวแรกถ่ายไม่ทันนะฮะ เพราะว่ากะจอดตีเล่นๆไม่คิดว่ามันจะกินจริงๆ นี่เลยไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะ เยอะมากเลยไม่มีใครจอดตี โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไม่โดนนะ กัดไม่โดน แต่เมื่อกี้มันเหมือนตึ๊ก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 เลือนคายก็ไม่รู้ครับ ซ้ำนะฮะ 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 แสดงว่าเมื่อกี้กัดไม่โดนครับ โอ้ย จะตกน้ำ เยอะมากเลยนะครับไซส์อย่างนี้ ไซส์นี้เยอะมากเลย แต่ใหญ่กว่านี้นิดนึงที่ได้2ตัวแรก เก็บนะครับวันนี้เก็บหมด เดินยากนิดนึงนะ เห็นพื้นเลยนะครับน้ำน่าจะ เลยหัวเข้าไปนิดนึง แต่ปลาเยอะมาก กัดแล้วครับกัดไกลเลย เรียบร้อย ไซส์นี้อีกแล้วนะฮะ ชุบ นี่ช่อนไซส์เล็กโอ้ตัวนี้เล็กมากนะแต่จะปล่อยก็กลัวจะตาย เก็บไปก็ไปเก็บไปแล้วกันครับ เก็บไปทำปลาเกลือก็ได้ เดี๋ยว ลองตีซ้ำดู ซ้ำนะฮะ ซ้ำนะฮะ ปลาเยอะจริงๆ ที่เดียวกันเลยนะครับกัด โอ้โห ที่เดียวกับตัวเล็กเมื่อกี้เลย โอ้โหตัวนี้ไซส์สวยอยู่ ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะฮะ กัดที่เดียวกันเลยนะครับเมื่อกี้คิดว่าหมายแตกไปแล้ว นี่ปลาช่อนไซส์สวยเลย ไม่ใหญ่มาก พอขึ้นมาปลาปลดปลาตัวเล็กเสร็จลงไปตีซ้ำใหม่กินเลยนะฮะ ปลาช่วยปลาเยอะจริงๆ กัดอีกแล้วนะครับ เรียบร้อย โอ้โหรอบนี้ น่าจะมีไซส์ โอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้ ตัวนี้ไซส์สวยเลย ไม่น่าเชื่อปลาเยอะได้ขนาดนี้นะครับ เรียบร้อยครับนี่ ไซส์สวยเลยตัวนี้ 3-4 ขีดสบาย